สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบ้านสังกะสีแอนนาจากกองขยะสู่นางงามจักรวาลไทยแอนนา เสืองามเอี่ยมผู้คว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand 2022 ฉายานางงามจากกองขยะขอเป็นตัวแทนเด็กยากจนไม่ได้อยากให้สงสารแต่อยากให้เข้าใจซึ่งทางแอนนาได้เผยผ่านเพจว่าแม่แทบไม่มีอะไรให้เลยแต่สมบัติที่เขามีให้อย่างเดียวคือการศึกษาเขาผลักดันเขาพยายามทำงานเยอะๆเพื่อส่งให้หนูเรียนจบเขาเก่งมากค่ะเปิดชีวิตแอนนานางงามข้าวก้นบาตรพระแม่เป็นคนกวาดขยะไม่เคยน้อยใจชีวิตตั้งหน้าตั้งตาหาความรู้จนเดินตามฝันสำเร็จหนูจะบอกว่าต้นทุนหนูแทบไม่มีเลยค่ะแต่สิ่งที่หนูพยายามทำให้ต้นทุนหนูดีขึ้นและสิ่งที่หนูมีตอนนี้ต้นทุนที่หนูมีอย่างเดียวคือการศึกษาการศึกษามันช่วยสอนเราและช่วยผลักดันให้เรามีอนาคตที่ดีขึ้นหนูอยากจะบอกกับทุกๆคนคนที่ต้นทุนชีวิตเหมือนหนูหรือชีวิตที่ด้อยกว่าหนูท้อแท้ได้หมดกำลังใจได้แต่อย่าหมดหวังต้องเชื่อว่าเราสามารถถีบตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านั้นได้และสิ่งที่จะทำให้เราดีขึ้นก็คือการศึกษาเพราะเราไม่มีต้นทุนอื่นเลยถ้าตั้งใจก็จะสำเร็จในเรื่องต่างๆหนูเชื่อเรื่องนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมองแอนเป็นตัวอย่างว่าแอนก็ไม่มีอะไรเลยต้นทุนชีวิตแทบจะติดลบด้วยซ้ำแต่ก็มุมานะพยายามกล้าที่จะคิดกล้าที่จะฝันกล้าที่จะทำเชื่อว่าทุกๆคนที่ดูอยู่อยากให้มีกำลังใจในการศึกษาอยากให้ตั้งใจเรียนให้จบแล้วจะค้นพบหนทางที่มันไม่ใช่ทางตันเหมือนตอนที่คุณมาเกิดแน่นอนจากนั้นคุณแม่ของแอนนาได้มาเปิดใจพูดถึงสมบัติที่แม่ตั้งใจจะมอบให้กับลูกสาวคนนี้ว่าความรู้ของเขาค่ะเช้ามาก็ไปกวาดขยะตั้งแต่เช้าเลิกเที่ยงแล้วก็ไปทำงานแม่บ้านได้ 9,000 กว่าบาทกวาดถนนได้ 19,000 บาทไปทำงานต่ออีกก็ได้อีก 6,000 บาท 30,000 กว่าก็ให้ลูก 10,000 กว่าบาทและก็ใช้กินไม่อยากให้เขาอดลูกสาวไม่เคยบ่นเขาตั้งใจเรียนมากแม่ไม่เคยสอนการบ้านลูกเลยลูกคิดเองทำเองเขาสู้เรียนจนเก่ง500 คนได้ท็อปสอบได้ที่1แม่ภูมิใจมากค่ะเขาเรียนได้เกียรตินิยมอันดับ1ภูมิใจค่ะไปห้องลูกก็เห็นเหรียญที่เขาได้มาดีใจมากเลยแอนนาเล่าชีวิตวัยเด็กให้ฟังว่าต้องอยู่กับทวดซึ่งทวดอายุมากเกือบ90 ปีเป็นแม่ของย่าและเป็นแม่ชีอยู่ที่วัดช่างเหล็กก่อนจะขอพ่อเอาไปอยู่วัดด้วยซึ่งแอนนาเล่าแบบไม่อายว่าชีวิตเธอนั้นเติบโตมาจากข้าวก้นบาตรพระเนื่องจากแม่ต้องทำงาน3ที่ต่อวันทำให้เหนื่อยไม่มีเวลาที่จะหาอาหารหรือทำให้ทานช่วงที่แม่ไปทำงานตอนเช้าเธอจะอาศัยอยู่กับทวดที่เป็นแม่ชีจึงได้ข้าวก้นบาตรพระมาทานด้วยแม้ว่าใครๆจะบอกว่าเด็กไม่สมควรที่จะได้รับข้าวเช้าเป็นข้าวก้นบาตรแต่สำหรับแอนนามันไม่ใช่แอนนามองว่าถ้าไม่มีข้าวก้นบาตรในวันนั้นคงไม่ทำให้แอนนาโตมาจนถึงทุกวันนี้ การที่ได้อยู่กับคนที่ถือศีลทำให้ได้คำสอนบางอย่างมาปรับใช้กับชีวิตได้ฮิริโอตตัปปะการละอายต่อบาปมันสอนให้รู้จักว่าการที่จะทำอะไรต้องย้ำคิดย้ำทำก่อนว่าสิ่งที่ทำไปเดือดร้อนคนอื่นหรือไม่เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำจะเดือดร้อนต่อคนอื่นหรือเปล่าถ้าเกิดความกลัวก็จะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีมันเลยนำทางให้ชีวิตของแอนนาเดินทางสายกลางไม่ไปทางไม่ดีก่อนจะบอกว่าในสังคมปัจจุบันมันสอนอะไรเราหลายๆอย่างแสดงให้เห็นว่าคนที่อยู่ในต้นทุนแบบเธอนั้นบางคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีอาจจะถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดีได้การที่เธอนั้นมีคำสอนมีหลักยึดในชีวิตมันทำให้ไม่ออกนอกลู่นอกทางท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ